สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ วิดีโอนี้จะนำเสนอคู่รวยล่างครับระยะสั้น แต่ว่ามันถึงใจนะ คือมันถูก มันผิด มันเร้าใจ สูตรเดินไม่ยาวครับ แต่ก็ทำให้เสียวได้นะ งวดที่แล้วเข้านะทุกคนยังจำได้ไหม สูตรรวยล่างระยะสั้นมันถึงใจเนี่ย หน้าปกไม่รู้ทำแบบไหนแล้วจำไม่ได้แต่ว่า ไปเปิดดูของเก่ามันเข้านะแต่มันกลับตัว มันกลับตัวแต่มันก็ไม่กลับใจนะมันยังเดินอยู่ อ่า ซี ไอ เอส ก็เลยเอามาให้ท่าน เนาะ อุตส่าห์ขวนขวายอุตส่าห์นั่งทำอุตส่าห์ทางตาอุตส่าห์นั่งหนีบอุตส่าห์นั่งทางนั่งอ้านั่งคิดอุตส่าห์นั่งติดเก้าอี้ อาจารย์เล่นเป็นกลอนเลยเหรอเนี่ย อืมนั่นแหละ มันพาไปนะไม่เป็นกลอนหรอกมันเป็นลูกบิด อ้าวเป็นงั้นไป ถ้ากลอนมันต้องกลองจองสิอันนี้มันไม่คล้องหรอก มันบิด อ๋อ ก็เลยเรียกลูกบิดใช่ไหมอาจารย์ ถ้าไม่มีลูกล่ะ แม่บิดก็ได้ นะ อาจารย์บ้าบ้าบอบอแต่ว่า เป็นห่วงทุกคน ไม่รู้ห่วงอะไรนักหนา ฮะลูกก็ไม่ใช่เมียก็ไม่เชิง เพื่อนก็ไม่ใช่ เอ๊ะทำไมห่วงก็นักหนาเขาไม่ได้ห่วงเราเลย นั่นน่ะทีอาจารย์เขาไม่ห่วงเลยอ่ะ บทจะว่าก็ว่าเอา บางทีนะ สาดเสียเทเสียเลยอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกอาจารย์เราทำบุญ เดี๋ยวเขาก็รวยเดี๋ยวก็เห็นความดีเรามั่งแหละ อาจารย์ไม่ได้คิดอะไรหรอกรักทุกคนอยู่แล้ว ยิ่งคนไหนสวยๆโอ้ย เผลอพูดความจริงก็ไปแล้ว นั่นแหละจริงอาจารย์ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายโอ้ยนู่นมีคนเขา เกาหัวยิกๆแล้วบอกว่า พูดมากอีกแล้ว ก่อนที่ลิเก มโนราจะโหมโรงนะก็ก็ต้อง มีการไหว้ครูมั่งอะไรมั่งนักมวยเวลาต่อยนี่ก็ก็ต้องกระทืบโลงก่อนใช่ไหมครับ เอาละเดี๋ยวพาไปดูกันก่อนนะ ไม่รู้อยู่ไหนแล้วอ่ะ อ้าว เอาไงทีนี้ อึบ อ้าวอึบอ้าว อึบอีกแล้วเหรออาจารย์ เฮ้ย ผวนศักดิ์นี่เก็บทุกเม็ดเลยนะเองเนี่ย นี่เอานี่ ไว้ หืม เดี๋ยวต้องขยายก่อน ภาพเอาใหญ่เกินอีก ภาพอืมอืมใหญ่ว้าว เห็นหรือยังครับคุณผู้ชม ที่น่าเกลียด น่ารัก อืม ผสมกันไปครับ อย่างงวดที่หนึ่งนี่นะ เนี่ย หกนี่นี่เป็นหลักสิบนะครับนี่เป็นหลักหน่วยเนี่ยนี่ตัวออกนะ สิบก็หกเจ็ดสี่หน่วยก็สี่แปดเก้าออกหกเก้าเห็นไหมครับ ง่ายๆหวยคิดอะไรมากมาย นะ แต่บางครั้งมันก็ไม่ถูกนะ คิดยากจะตายไป นั่นน่ะสิ สิริว่านะมันก็ ยาก อิบหายอะ ให้สิริทำไม่เอาด้วยหรอก พาคนไปลงเหวยังมันกว่าเลย <laughs> โอ้ยสิรินี่เล่นของเสี่ยงเลยนะ เอางวดที่สองนี่นี่นี่สี่ห้าสองนะ แปดสองสามนะ ออกสองสามตรงเป๊ะเลยเห็นไหมครับ งวดนี้ก็เก้าศูนย์เจ็ดสี่แปดเก้าออกเจ็ดเก้านะ วันนี้ก็หนึ่งสองเก้าศูนย์สี่ห้านะ ออกเก้าศูนย์นะ อันนี้เนื้อเนื้อนะครับน้ำไม่มีดูที่เนี่ย น้ำไม่มีเลยจานเห็นไหมนะ ใช่ใช่มีแต่เนื้อ หยิกเจ็บไหมนี่แน่ น้ำไม่มี เนื้อ ใช่แล้วมีแต่เนื้อเนื้อเรื่องเลยแหละ วันนี้เจ็ดแปดห้า เก้าสามสี่ ครับว่า ออกแปดสาม นะ วันนี้หนึ่งสองเก้า ศูนย์สี่ห้าออกเก้าว่า รวยแน่อาจารย์รวยแน่ แน่นอน งวดนี้ก็ห้าหกสาม สามเจ็ดแปดออกห้าเจ็ด วันนี้ก็ แปดเก้าหก แปดสองสามออกแปดสองนะ นั่นแน่ อาจารย์ทำอะไรอยู่ เว้ย นั่งขยี้ตาอยู่เนี่ยวันนี้ แขกเยอะ มาหาหัวกระไดไม่แห้งเลยเหนื่อย เนี่ยเบลอๆอยู่เนี่ย เร็วๆหน่อย คุณผู้ชมใจร้อนวัยรุ่น เขาบอกว่า เมียก็นอนดึกไม่ได้อ่ะมันปวดหัว ก็จะต้องนอนแต่หัวค่ำ หน้าตาจะได้ป่อง อ๋อเหรอใคร ไม่รู้ก็นั่งรถมาจาก ไหนไม่รู้บอกว่ามาดู หวย ซี ไอ เอส ต้องรีบกลับให้ทัน แล้วก็ก็กลับไปก่อนก็มาบอกไอ้ว่าให้รีบโพสต์นะคืนนี้ เนี่ยได้เวลาพอดีป่านนี้ก็นั่งถ่างตารอแล้ว เหรอคะ ทำไมเมียต้องรีบนอนล่ะ ทำไมต้องผัวมาด้วยปลอบด้วยอ่ะ อ๋อ นั่นน่ะสิ เขาบอกว่าเมียเขาต้อง คอยลูก ก่อนถึงจะหลับ นะ วันที่ สามสี่หนึ่งครับ สองหกเจ็ดหกสามหก อ่างวดที่แล้วนี่ สี่ห้าสองด้านหลักสิบนะแล้วหลักหน่วย เก้าสามสี่ เนี่ยมันเปลี่ยนกันนะพอเก้าสองก็กลายเป็นโตดนะ โตดอาจารย์โตด ออกก็จะกลับตัว ออกกลับตัวนะ return U-turn นะ โอเคหรือว่าต่อมา นี่ถ้าต่อไม่มาหวยไม่ออกแน่อุ้ย อุ้ย ว่าต่อมานี่ก็คือ ห้าหกสาม จับแปดสองสาม อ่าจับกันแล้ว อืม จับนะครับ วิตาลายเดี๋ยวไป กระยี่ตาหน่อย ระหว่างกระยี่ตานี้ ยังมีอีกคนหนึ่งนะอาจารย์นะก็บอกว่า สามีฉันนะ ต้องให้ลูบก่อนไม่งั้นไม่หลับ ลูบลูบลูบที่อ่อนๆก่อน นิ่มๆที่มีขนอุยๆ อะไรน่าเกลียด ลูบลูบไปแล้วก็ค่อยๆแข็ง กุ้ยตาย พี่เลนใหญ่แล้ว พอแข็งแล้วมันก็แข็งโป๊กเลยอ่ะ กุ้ยตายฟังไม่ได้เลยอ่ะ เฮ้ยเบาๆหน่อยดิเหมือนจากอาจารย์กำลังเช็ดแว่นขยี้ตาอยู่พูดอะไรลามก เอ้า เขาก็บอกว่าลูบที่ขาอ่อนนุ่มๆก่อนเพลินแล้วก็ลูบลงไปข้างล่างอ่ะแล้วก็ ลูบไปถึงหน้าแข้งมันแข็งๆอ่ะ ก็เพลินแล้วก็ถึงจะหลับ ฟังอะไรกันก็ไม่รู้ อ้าวตายแล้วคิดว่า แข็งๆมีโอ๊ยไม่น่าเชื่อโอ๊ย สิริคิดเยอะวาย อ้าวตาสว่างแล้ว ไหนล่ะห้าหกสามจับกู้แปดสองสาม เมื่อกี้ว่าอะไรแข็งนะผวนศักดิ์ วิอาจารย์ตายังลายอยู่เลย อ๋อหน้าแข้งอาจารย์หน้าแข้ง สิริเขาคิดเยอะ เขาเป็น ผู้นำทาง Google ไงแล้วก็ คิดเยอะ เขาเป็นคนรู้เยอะโอ้ย อันนี้นะล่างระยะสั้นไม่ใช่ระยะสั้นนะ มันถึงใจนี่ คือมันวาบวาบวิววิวตื่นเต้วตื่นเต้วนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ โอเคนะนี่จะจับคู่นะ จะจับคู่นะนี่นี่สิบล่างนะหกสามแปดสองสามนะเมื่อกี้นะ นั่นนะเมื่อกี้อยู่ไหนนะ อุ้ย อุ้ยนี่นะ ห้าหกสามกับแปดสองสามนะ ถูกแล้วนะ นี่นี่ จับคู่กันนะก็จะได้ ห้าแปดนะโอ้ อาจารย์ขอหน่อยนะครับสำหรับท่านที่เอาไปเล่นนะถ้าไม่ถูกนี่อย่าโวยวายอย่าว่ากันนะ มีหลายท่านเนี่ยโอ้ใส่อารมณ์กันน่าดู อาจารย์ไม่รู้เรื่องเลยจริงว่าหวยจะออกอะไรนะจ๊ะ แล้วก็ที่มาทำให้ดูนะมันเป็นข้อมูล ที่สร้างขึ้นมาก็ไม่เกี่ยวกับกองสลากเลยนะ นั่นน่ะสิอาจารย์เนาะ อาจารย์ก็พยายามที่จะทำให้มันแบบ ใช้ได้ใช้ได้เผื่อเอาไปเสี่ยงดวงดีกว่าไปซื้อลมๆแรงๆนะ นี่อาจารย์ลมๆแรงๆนี่มันซื้อที่ไหนอะ เฮ้ย เขาซื้อแบบไม่มีข้อมูล อ๋อ สิริเพิ่งรู้นะลมๆแรงๆอย่างนี้เอง ครับ ห้าแปดห้าสองห้าสาม หกแปดหกสองหกสาม สามแปดสามสองสามสามนะครับ นะแล้วถ้าถ้าไม่มีเลขเบิ้ลนะ double มีห้าห้าหกหกสามสามแปดแปดสองสองนะครับ อาจารย์เสียงเหมือนเป็ดเทศแล้วนะเนี่ย แน่นอนอยู่แล้วนี่เสียงแห้งแล้ว ก็นี่เดี๋ยวนอนดึกอีกก็นี่พบกันอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ ซี ไอ เอส นี่เหนื่อยเหนื่อยเลย แต่ไม่เป็นไรครับเพราะความรัก ต่อท่านทุกคนนะ เป็นห่วงเป็นใยจะ เอาให้หลุดพ้นจากเจ้ามือเอาเปรียบนะแต่ข้อมูลต้องรอไปเรื่อยๆนะครับอาจารย์ จะให้ เป็น step step ไปนะแล้วก็ คำนวณด้วยโพสไปด้วยแล้วก็สูตรบางสูตรนะที่ บอกว่ามันไม่มาอาจจะมาก็ได้ครับเพราะอาจารย์คิดดูแล้วนี่ มันมีสิทธิ์มา แล้วตัวที่ดับมันก็อาจจะมาตัวที่มาอาจจะดับ แล้วก็ดูไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวตอนสุดท้ายก็สรุปกันอีกทีนะมีอีกเยอะแยะครับ จะมารวบหัวรวบหางยัดเข้าห้องวิวาเลยป้าป้าป้าเข้าไป อ่าไม่ออกมันรู้ไป นะ อาจารย์เนี่ย ป้าป้าอีกแล้วนะ หุ้ย นะครับ นี่แหละมีเบิ้ลมีอะไรก็เดี๋ยวมีแต้ม นะ ท่านใดจะทำแต้มแน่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  ก็รอก่อนหรือว่าจะเอาไปเลยแล้วแต่นะครับ ก็ว่าน่าจะมีอยู่สักชุดนะในนี้หรือว่าถ้าไม่มีเลยก็ขออภัยนะครับ ปกติแล้วมันเข้าอยู่นา ปกติแล้ว มีอยู่นะลองย้อนดูครับมันมีออกชุด สองเก้านะ สองเก้านะครับ เป็นข้อมูลที่ ทำ คำนวณจริงครับไม่ได้ไปเอาลอกมาไม่ต้องไม่ได้ไม่มานั่งยกเมฆอันนี้คำนวณนะ นี่ไงเมื่อก่อนสามหกนะจุดเดินอยู่นะพอมาโพสปุ๊บเนี่ย หลักหน่วยเมื่อก่อนนะเข้านะหกพอเมื่อต่อมาเนี่ย อาจารย์ออกมาต่ออีกก็มันไม่มากลายเป็นตัวกลับกันไปนะออกสองเก้าแต่ไว้ออกเก้าสองนะตอนนี้งวดใหม่นี่ก็ลองดูนะครับ โอเคนะครับ ขอให้โชคดีครับ อดใจรออีกนิดแล้วก็ส่วนห้อง วี ไอ พี น่ะลงมาแล้วนะครับลงมาแล้วนะ อ่าอ่าจออยู่ที่มือไม้นี่เลอะเลอะหมดเลยโอเคนะครับสวัสดีครับ